สนับสนุนโดยปุ๋ยไข่มุกขาวคาดแดงตราเรือใบไข่มุก ผิวดูกระจ่างใสในทุกมุมมองเภสัชบอดี้ไวท์เทนนิ่งโลชั่น เบอร์ดี้โรบัสต้าเข้มถึงใจ ต้อนรับกลับเข้าสู่ศึกวันเพลง เสาร์ 5 2019 กับปรากฏการณ์ใหม่กับการดวลเพลงขั้นกว่าที่เป็นมากกว่าการประกวดนี่คือการดวลเพลงกันของศิลปินลูกทุ่งชื่อดังทั่วฟ้าเมืองไทยโดยกรรมการจะตัดสินจากทั้งการร้องและการแสดงใครทำหน้าที่ศิลปินในเพลงนั้นๆได้ดีกว่ากันจะเป็นฝ่ายชนะและตอนนี้ก็ถึงเวลาสำนักเปาเปาวลีส่งศิลปินสายแซ่บอย่างหนิงปัทมาลงกระชากคะแนนจากมือฮาย ชุติมา
เพลงที่จะแข่งในยกแรกก็คือเพลง
อารมณ์เสียค่ะ
ว้าว
เพลงนี้พี่เปาเป็นคนเลือกให้เพราะว่าพี่เปาบอกว่าจริตเพลงนี้มันเป็นตัวของหนิงเลยซึ่งมันใช้จริตค่อนข้างเยอะแล้วหนิงก็ไม่ได้แบบว่ามีจริตที่เยอะไปคือมันพอดีกับเพลงนี้เลยอะไรเงี้ยค่ะเราก็เลยเชื่อแม่ก็เลยเลือกเอาเพลงอารมณ์เสียมา
บอกเลยนะคะว่าเพลงนี้นี่จะทำให้น้องฮายอารมณ์เสียได้อย่างแน่นอน
อารมณ์เสีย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 นาโมโหมันนาโมโหผู้ชายอะไร อารมณ์มาจอยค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 ุณมีมา โมโหรู้มา โทรหาคุณก็ไม่โทร อะคุณบ้าหรือเมา ปล่อยเราคอยจนโมโห อมุสาพาโล มันน่าตบโชถ้าเจอ อารมณ์เสีย อารมณ์เสียอารมณ์เสียอารมณ์เสีย อารมณ์เสียอารมณ์เสียอารมณ์เสียนาโมโหมันนาโมโหผู้ชายอะไร โอ้ยเซ็งเซ็งเซ็งฉันเล็งฉันเล็งพลาดไป มันเซ็งมากรู้มา หัวใจฉันมันแทบเบลอ คืนนี้ว่างมา เคลียร์ใจกันหน่อยสิเธอ ฉันไม่อยากเจอ บุรุษอย่างเธอให้ตาย โมโหอารมณ์เสีย อารมณ์เสีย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 นาโมโหมันนาโมโหผู้ชายอะไร โมโห โมโห ปะเธอ คุณทำได้ไง ดูถูกใช่ไหม ทางไปฉันมีนะคุณ ไม่เคลียร์ไม่งอ ขี้เกียจจะขอส่วนบุญ อะคืนนี้เลยคุณนะ คืนนี้ไม่เคลียร์ขาดกัน โมโหอารมณ์เสีย อารมณ์เสีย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 นาโมโหมันนาโมโหผู้ชายอะไร อารมณ์เสีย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 นาโมโหมันนาโมโหผู้ชายอะไร โมโห โมโห ปะเธอ คุณทำได้ไง ดูถูกใช่ไหม ทางไปฉันมีนะคุณ ไม่เคลียร์ไม่งอ ขี้เกียจจะขอส่วนบุญ อะคืนนี้เลยคุณนะ คืนนี้ไม่เคลียร์ขาดกัน โมโหอารมณ์เสีย อารมณ์เสีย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 นาโมโหมันนาโมโหผู้ชายอะไร อารมณ์เสีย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 นาโมโหมันนาโมโหผู้ชายอะไร โมโหอารมณ์เสีย
อารมณ์เสียหนิงปัทมา
ก็แอบเห็นความแบบตื่นเต้นของหนิงเล็กๆน้อยๆนะคะแต่หนิงก็สามารถแบบว่าก้าวข้ามผ่านไปได้ถือว่าทำได้ดีค่ะ
เพลงก็อารมณ์เสีย คู่แข่งเต้นตามอารมณ์ดีเชียว โดยเฉพาะท้ายแถวน่ะแม่ ไม่ใช่อารมณ์ดีอย่างเดียวดูท่าทางจะมีอารมณ์ด้วย อารมณ์ดีตามเพลงไปอารมณ์ขันเป็นยังไงครับพี่จิ้งหรีดขาวครับ
ค่ะ ค่ะ
ชอบที่เขาเต้นน่ะน่ารักเต้นกับแดนเซอร์น่ารักมากเลยลูกตรงที่มาตรงเนี้ย ดี หน้าตาลีลาดี มีจริตจากการดีนะลูกนะช่วงแรกมีกังวลนะลูกนะแล้วอาจจะติดหวานไปนิดนึงลูกมาค่อนข้างดีแต่แอบกังวลนะ นะนิดนิดหน่อยๆถ้าน้องฮายเขาจัดจ้านในย่านนี้ของเราก็แซ่บเวอร์
กังวลอะไรต้นเพลงกังวลอะไร
กังวลเอวน้องอายค่ะ
อ๋อเก
น้องอายน้องอายน้องอาย
น้องไฮอ๋อกังวลเอวน้องไฮ
ฝั่งนี้เต้นไม่กลัวกางเกงหลุดค่ะฝั่งนู้นสังเกตดูเต้นกลัวนมหลุดหรือเปล่าคะ
เฮ้ย
หนิง
อ๋ออาจจะเป็นกลัวเสื้อผ้า
หนิง ถ้าหนูกลัวเรื่องลีลานะลูกถามพี่คนนี้ค่ะ
โอ้โหนี่
เป็นไง
สุภาพบุรุษติงนังของเรา
พี่เลย
ฮะ
ลีลา
ไหนโชว์ดิเอวมันต้องยังไงพี่มันถึงจะพอดี one two three four
จัดน้องไม่รู้ทำยังไงไง กังวล เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ดูหน้าสิ
พี่ลุงคะ
เออ
ให้แต่พิธีกรท้าเท่านั้นเหรอคะทำไมไม่ท้าบ้างคะ
เออ
ท้าใคร
พิธีกร
พิธีกรเนี่ยค่ะ
โธ่พี่ ก็รู้อยู่ เฮ้ย อันนี้เขาเด็ดอยู่แล้วไปได้ยินที่ไหนมา
ก็เมื่อคืนเราอยู่ด้วยกันไม่ได้จำไม่ได้เหรอคะ
เอาแล้ว
เดี๋ยวลงข่าวหน้าหนึ่ง
เชิญพี่ลุงครับ
ที่นั่งนิ่งๆไม่ใช่อะไรครับเพราะว่า จะเลือกรถแบบไหนเท่านั้นเองอะนะครับมันแซ่บมันถึงด้วยกันทั้งคู่นะฮะในเรื่องของการโชว์ทีนี้เพลงนี้อารมณ์เสียเลือกเพลงก็เข้ากับ บุคลิกนะในเรื่องของการโชว์เพราะว่าแต่งตัวเปรี้ยวๆแบบนี้นะครับผม ทีนี้มาเรื่องการร้องนะครับอย่างที่พี่รีดบอกแหละเห็นตรงกันนั่นก็คือว่ามันจะมีหวานเวลาหนูร้องแล้วเนี่ยมันยังไม่ขาดซะทีเดียวถ้าเรื่องการร้องพี่ว่าทางไฮเนี่ยไฮก็จะขาดโชะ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 เลย นะครับอันนี้ยังมีหวานแต่ว่าภาพองค์รวมเนี่ยมันคล้ายๆกันมากโอ้จะเลือกยังไงดีนะครับไฮก็เสียดายฮะตายต่ำซะเยอะ เนี่ย นะครับแต่องค์รวมก็ดีนะครับหนิงมีหวาน มันยังไม่ขาดซะทีเดียวอย่างเงี้ยครับผมแต่เราสักครู่ครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
คุณกฤษครับเชิญครับ
นิดหนึ่งก็เพลงก็โอเคไม่ได้ซับซ้อนอะไรนะฮะเพลงก็คะแนนทางการร้องเนี่ยมันประมาณหนึ่งเพราะว่ามันไม่ได้มีไม่ได้เป็นเพลงที่ทำคะแนนเรื่องร้องนะแต่เป็นเพลงที่เอื้อให้ประโยชน์กับการโชว์ซะมากกว่านะเพลงนี้มันเอื้ออำนวยให้มันมีท่าที่จุกจิกจุกเรียกจังหวะเพลงที่มันกระจิกกระจิกอยู่ข้างในมันมีอยู่เนี่ยมันเล่นได้อีกเยอะกว่านี้ ซึ่งก็เล่นน้อยไปนิดนึงนะแล้วก็ ก็แต่ก็ฉลาดตรงที่ว่าตอนที่ตอนร้องเนี่ยคุมเสียงเนี่ยไม่เต้นเยอะเพราะเต้นเยอะเสียงมันกระแทกมันจะเป๋ไปเต้นตอนเต้นเยอะตอนที่ไม่ร้องก็ซึ่งก็ทำถูกแล้วนะฮะก็รวมๆก็ดีครับเดี๋ยวดูคะแนนกันครับ
เพลงที่หนิงเลือกมาเนี่ยไม่ได้ยากมากแล้วก็ ร้องได้แบบสบายๆแต่ว่าเราอาศัยการ entertain หน้าเวทีลีลาอะไรพวกนี้มาเป็นตัวเสริมให้กับเพลงนี้คิดว่าตรงนี้น่าจะเป็นข้อได้เปรียบ
จุดที่ไฮคิดว่าไฮชนะพี่หนิงนะคะไฮคิดว่าไฮตีโจทย์เพลงได้ดีกว่าค่ะ ส่วนของพี่หนิงเนี่ยก็ยังมีความอารมณ์เสียที่แบบมันหวานนะคะ คืออารมณ์เสียคนเราอารมณ์เสียมันจะแบบ <gasps> อารมณ์เสียมันไม่ได้ค่ะ มันก็จะแบบอารมณ์เสียอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยทำให้ไฮมั่นใจนะคะ ว่ายังไงไฮก็ชนะค่ะ
เอาล่ะครับศึกตัวแม่สายแซ่บปะทะกันนี้ ใครจะเก็บ1คะแนนเข้าสำนักสำนักหญิงลีจะลันลา หรือสำนักเปาจะขวาชัย ไปฟังคำตัดสินพร้อมกัน
คะแนนแรกครับจากคุณรุ่งสุริยาและคุณรุ่งสุริยา มอบคะแนน ให้แก่ มีโอกาสตัดสินได้3ทางนะฮะคือเลือกไฮเลือกหนิงหรือเลือกให้เสมอกัน ที่รุ่งสุริยาคะแนนแรก ให้คำตัดสินออกมาว่า เสมอกันครับผม เอาแล้ว มาดูคะแนนต่อไปฮะขอดูจากคุณจิ้งหรีดขาวครับและคุณจิ้งหรีดขาวมอบคะแนนให้แก่ ออกมาเป็นชื่อใครจากเดิมที่เสมอจะออกนำทันที และคุณจิ้งหรีดขาว ให้คะแนน เสมอครับผม เสมอไป2ท่านแล้ว นั่นหมายความว่า ตอนนี้มี2อย่างฮะ อย่างที่1ถ้าคะแนนจากคุณกฤษออกมาเสมอทั้งคู่ทั้ง2สำนักแบ่งกันคนละ 0.5 แต้ม แต่ถ้า ในซองนี้เป็นชื่อของใครคนใดคนหนึ่ง สำนักของคนนั้น เอา1แต้มเต็มไปเลย และคุณกฤษ มอบคะแนน ให้แก่ ถ้าผลออกมาคือเสมอแบ่งกันไปคนละครึ่งแต้ม ถ้าผลออกมาเป็นชื่อของใครคนใดคนหนึ่งเขาคนนั้นจะดึง1แต้มแรกในยกแรกให้กับสำนักของตัวเอง
รอดูคะแนนต่อไปถ้าเสมอก็คือโอเค มันก็คือกินกันไม่ลงแต่ถ้าเกิดน้องอายชนะเราก็จะยอมรับแต่ถ้าเราชนะก็ กระดกแรงๆกว่านี้หน่อยนะจ๊ะ
ก็ยังแอบมั่นใจนะคะ เพราะว่าพี่กิตเนี่ยก็พูดอยู่นะคะว่าถ้าไม่มีลูกต่ำเนี่ยคะแนนเต็ม100ค่ะ เพราะฉะนั้นก็มั่นใจค่ะ คิดว่าอีกหนึ่งแต้มนี้ก็น่าจะเป็นของไฮค่ะ
คุณกฤตโทมัส ตัดสินมอบคะแนน ให้ หนิงปัทมา แต้มแรกเป็นของสำนักเปาวลี หยิบมาได้โดยเธอคนนี้หนิงปัทมานะฮะเอาล่ะเรามาเคลียร์ใจกันดีกว่าเริ่มจากผู้ที่ให้คะแนนเสมอกันก่อนพี่จิ้งหรีดขาวทำไมคู่นี้เสมอกันครับ
รักพี่เสียดายน้องอ่ะคือไม่ได้ขาดคือไม่ได้ดีแบบขาดกันไปเลยไงลูกต่างคนมีดีต่างคนมีด้อยอย่างเงี้ยค่ะคนละนิดคนละหน่อยเลยตัดสินใจไม่ได้ให้เสมอค่ะ
ถ้ามาทางน้องไฮเนี่ยมาดีหมดเลยลูก ต่ำอย่างเดียวมันต่ำมันเตี้ยมันแฟลตตรงนั้นน่ะ มันเสียงมันพร่ามากทีนี้พอมาทางหนิงพี่ว่ามันน่าจะสะใจได้มากกว่านี้น่าจะจริตน่าจะแซ่บมากกว่านี้มันก็เลยเป็นคะแนนเสมอนะครับ ไม่อยากเสียใครไปเลยอ่ะให้เสมอครับ
ถ้าฮายไม่พลาดในเรื่องการเลือกเพลงที่เกินช่วงเสียงตัวเองเนี่ยว่าหนิงก็มีเหนื่อยเพราะเพลงของหนิงเป็นเพลงที่ไม่ได้ทำคะแนน นะร้องถามว่าไม่มีเทคนิคอะไรมากมายแต่ว่ามันง่ายไงมันง่ายกว่าแต่ว่ามันเอื้อให้แสดง ซึ่งน่าจะแสดงได้มากกว่านี้ด้วยซ้ำไปสำหรับเพลงอย่างนี้นะแต่ในเมื่อมันเป็นการร้องเพลงที่ไม่ค่อยมีข้อผิดพลาดเท่าไหร่ นะซึ่งฮายก็ต้องจำไว้ว่าต่อมานี้หนูจะดูเรื่องเสียงต่ำไว้อย่างเดียวเลยเพราะทุกอย่างมาดีหมดแล้วมันพลาดอยู่เรื่องเดียวการเลือกเพลงที่ไม่เหมาะกับตัวเองนะครับแล้วผมก็เป็นคนชัดเจนนะว่าเอาอย่างเงี้ยเพราะว่าสองคนเขาไม่กล้านะเพราะเขาเป็นคนอย่างเงี้ย
<laughs> พลาดพิงมีการพาดพิง
นะ ไม่เป็นไรหนิงก็บังเอิญที่ว่าน้องเขาเหยียบเปลือกกล้วยลื่นไปเองนะก็เลย น้องฮายก็ไม่ต้องเสียใจก็ให้เลือกเพลงให้มันถูกต้องก็จบละ นะครับโอเคครับยกนี้ให้หนิงไปครับ
ขอบคุณครับ และนั่นนะฮะทำให้สำนักเปาเปาวลีฮะออกนำไปก่อน1แต้มจ้า
ตัวแม่สายแซบหนิงปัทมาฝั่งสำนักเปาวลีประกาศศักดาคว้า1คะแนนตัดหน้าฮายชุติมาฝั่งสำนักหญิงลีไปหน้าตาเฉย ทำให้ตอนนี้สำนักเปาเปาวลีเก็บคะแนนเพิ่มไปอีกหนึ่งไล่จี้ตูดอันดับที่2อย่างสำนักฝนเหลือห่างเพียง1คะแนนเท่านั้นทำให้สำนักหญิงลีและชาวคณะลันลาไม่ออกจมบ๊วยอย่างต่อเนื่อง
ถามว่ากังวลใจไหมนิดนึงแต่เราฮึกเหิมสู้เต็มที่เรามีดีที่ล้านลาค่ะ
1คะแนนในยกที่2นี้แม่ต้องเอาจริงแล้วนะจ๊ะแม่จ๋า ส่วนพี่เปาเขาจะส่งใครมาตอกฝาโลงคว้าอีกหนึ่งคะแนนเพื่อขยับอันดับเทียบเท่าสำนักแซ็ค ชุมแพและสำนักฝน ธนสุนธรมาลุ้นกันช่วงหน้าพ่อแม่พี่น้องว่าใครเจอกับใครดีช่วยคิดหน่อย